สวัสดีครับ นี่ต้องคิวแสนดีงูเหลือมครับ นี่ครับ ภูเขาครับ วันนี้เรามาเที่ยวป่าดงดิบครับนี่ครับ มีต้นมะพร้าวด้วยครับ เพิ่งมาถึงเมื่อกี้ครับ เพิ่งมาถึงเมื่อกี้ ป่าดูเครื่องยนต์ครับนี่ครับ ตุดจัดครับมีเทอร์โบด้วยครับ นี่ครับมีเทอร์โบไหมครับ มีเทอร์โบด้วยครับนี่ครับ เปิดกระโปรงอุ่นเครื่องครับ ให้เครื่องหายร้อนครับกลับมาไกลครับ วันนี้อยู่ที่ระยองครับ มาเที่ยวระยอง มาเที่ยวบ้านพี่เอิญครับ
โดนพามันปล่อยปลายากนะ
นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในครับ นี่ครับ นี่ครับปาร์ตี้ครับ มามาถึงก็ซื้อเอากินมา ตอดกินนะครับ ยีตอดกินย่างกิน เพื่อผิดครับ นี่ครับ ซื้อกุ้งมาหลายตัวอยู่ครับ
หลายตัว ห้ากิโล
ครับเจ๊เกียวตำน้ำน้ำพริกอยู่ครับ
บอกว่า กินกินไปยกหนึ่งแล้ว
กินไปอันหนึ่งแล้วครับ เจ๊เกียวยังตำต้มตำอยู่ครับยี่ต้มตำ
จิ้มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้มหมดไหมแม่
ตำ ตำน้ำพริกอยู่ครับ
เอาเปรี้ยวมาใส่น้ำจิ้ม เปรี้ยวชิ้นใหญ่จัง
มาถึงก็ปาร์ตี้เลยครับนี่ครับ
โอ้
อร่อยไหม
แม่จะเอาน้ำจิ้มนี้ใช่ไหม
ต้องเปรี้ยวๆนะน้ำจิ้ม
เออมะนาวเป็นลูกเลย
เนี่ย
แม่แม่จะเอาน้ำจิ้มนี้ใช่ไหมคะ
<laughs> สีแดงแน่นอน
แกะกุ้งมาแม่จะจิ้มดู
เคย เอา แล้วแกะให้
คุณทำอะไรอยู่ครับ
อื
เออกุ้ง
ม
แม่เดี๋ยวหนูแกะกุ้งให้ก่อนเด้อ
ตัวใหญ่
มีปลาหมอด้วย
ปิ้งปลาหมอดีครับ
ปลาพยาบาล
ปลาหมอนี่ก็เดินทางมาไกลนะ หมอเดินทางมาจากบุรีรัมย์
เดินทางจากบุรีรัมย์ปะหมอ
เบียร์รู้อ่ะมันก็
พรุ่งนี้จะไปเที่ยวไหนพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไปเที่ยวทะเล
ทะเลอ่ะ จะถ่ายให้ดูไหมพรุ่งนี้
ฮะ
จะถ่ายคลิปไหมพรุ่งนี้
ตาย
นะ
ที่ไม่ถ่าย
เยียบเลยนี่นั่งอะไรเต็มหมดเลยน้องมันกินด้วยน้องมันกินนะ
เนี่ยครับ
สนุกไหมสนุกไหม
น้องมันกิน
สนุกไหม
ไอ้ตะดุก
อ๋อสนุกไหมถามเนาะพามาเที่ยวเนาะ
นี่ครับต่อเริ่มพัฒนาครับยัง
พามาเที่ยวเนาะ
ปิ้งปลากับปิ้ง
เนาะ
กุ้งอยู่ครับ
นี่นี่มีนี่ด้วย
หมูหมูตันคอ
นี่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 
หมูครับหมู
เราทันย่าง เนื้อแพะเนื้อแพะ
ยีเมอเปะ
เนาะไม่ต้อง
ได้ไหม
ไม่เอาน้ำจิ้มแบ่งกันล่ะเกียว
พูดเล่นนี่เนื้อแพะ
อ๋อ
ซื้อมานี่แพงนะเนี่ย
กี่บาท
เนาะนู่นวนไปซื้อพี่เขียว
เจ๊เกียวเหรอ
เนี่ยเนื้อแพะเนื้อแพะ
นี่ครับมากับ ตอด
ปลา
เมาเนื้อ
ตอดภูเขาทองครับ
อืม
ปลามาจากบุรีรัมย์
ปลามาจากบุรีรัมย์ครับ ปลาปลามาเที่ยว เที่ยวระยองเลยครับ
อันนี้ แม่
อ่ะป้านี่เราใส่น้ำจิ้มเองกินก็ได้ เด็กยัง
ยานแต่ยังครับ
ให้น้ำจิ้มก่อนละเดี๋ยว
อืมไปก่อนเลยนะ แล้วนี่อะไรเงี้ยน้องไปก่อน
ต้นไม้เต็มเลยครับ
อยู่กับบ้านจ้ะ ที่บ้านนี่จานละกระบาทตัวเลย
ที่บ้าน
จ้ะกิโลละสาม
อันนี้เท่าไหร่ สอง
ตัวละหก ที่นั่นตกของรถ
เอาไปขาย
ทำรถทำรถขาย
ไปขายที่ตรงนี้นะ
เดี๋ยวปลาไปดูข้างนอกครับ
เอาไปเดินไปขายข้างนอก
ก็ใครไปช่วยส่ง
ขายในเฟซอ่ะ อ๋อ
ไอ้คันเขียวหางอ่ะ
เอาเดี๋ยว เอาไปแล้ว
ย้อนแตงนิดหน่อยครับ ตรงนี้ก็เป็นสนามบาสครับตรงนี้ เป็นสนามเตะฟุตบอล สนามบาสครับ เดี๋ยวปาเดินไปดูครับ นี่ครับ เนี่ยสนามบาสครับ มีฟุตบอลด้วยครับ วันนี้มาเที่ยวระยองครับ เนี่ยครับสนามบาส เนี่ยครับ บ้านพี่เอิญครับ เนี่ยครับ ก็ดูคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คิวแสนดีด้วยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทะเลที่ไหนก็คอยรับชมครับ เดี๋ยวผมมาถ่ายคลิปให้ดูครับ นนท์ก็เป็นแบบนี้ครับ ผมต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ